สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง เมื่อพูดถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านสะดวกซื้อ คิดว่าทุกคนคงคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แม้จะไม่ได้เข้าไปซื้อของ ก็อาจจะเข้าไปตากแอร์ในวันที่อากาศร้อนอบอ้าว หรือเข้าไปหลบฝนในวันที่พายุโหมกระหน่ำ หรือถ้าอยากจะเข้าห้องน้ำก็สามารถเข้าไปขอจัดการธุระส่วนตัวได้ แล้วยังมีบริการขนส่งพัสดุ รวมถึงจ่ายบิลต่างๆอีกด้วย ด้วยความนิยมที่มีต่อร้านสะดวกซื้อเหล่านี้ ทำให้นับวันก็ยิ่งมีสาขาผุดขึ้นมาทุกพื้นที่ทั่วโลก โดยเฉพาะในเกาหลีใต้ ไต้หวันและญี่ปุ่น ที่สามารถพบเห็นร้านสะดวกซื้อได้ทั่วไป การที่มีจำนวนมากมายขนาดนี้ ก็เพราะกำไรดีหรือเปล่า ทว่าในความเป็นจริงแล้ว มีเพียงสำนักงานใหญ่เท่านั้น ที่ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำ แต่สำหรับเจ้าของแฟรนไชส์ตั้งแต่วินาทีแรก ที่พวกเขาตัดสินใจเปิดร้าน ก็เหมือนกับเริ่มเปิดประตูก้าวสู่ขุมนรก ร้านสะดวกซื้อโดยทั่วไป จะแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ ร้านของบริษัทเองกับร้านแฟรนไชส์ซึ่งบริษัทจะบริหารจัดการร้านของตัวเองโดยตรง ส่วนร้านแฟรนไชส์จะดูแลโดยพาร์ทเนอร์ หลังจากจ่ายเงินซื้อแฟรนไชส์แล้ว ก็จะได้รับใบอนุญาต และคำแนะนำจากสำนักงานใหญ่ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่รู้ก็คือ ความจริงแล้ว ร้านสะดวกซื้อส่วนใหญ่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล้วนเป็นร้านค้าแฟรนไชส์ทั้งสิ้น มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่เป็นของบริษัทโดยตรง โดยเฉพาะ เซเว่น อีเลฟเว่น ในญี่ปุ่น ซึ่งมีร้านของบริษัทไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำ ถ้าหากเปิดร้านสะดวกซื้อแล้ว จะสามารถทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำง่ายๆแบบนั้น ทำไมสำนักงานใหญ่จึงไม่ได้ไปเปิดเองตั้งแต่ต้นล่ะ ทำไมพวกเขาถึงยอมขายแฟรนไชส์ให้พาร์ทเนอร์มากอบโกยรายได้ตรงนี้ไปแทน หรือเพราะพวกเขารู้สึกว่าตัวเองมีเงินมากเกินพอแล้ว คนในสำนักงานใหญ่คงไม่ได้ใจดีขนาดนั้น แต่เพราะการเปิดร้านของบริษัทเองไม่สามารถทำเงินได้ง่ายๆต่างหาก พวกเขาจึงได้ยอมเปิดขายแฟรนไชส์ ถ้าอย่างนั้นแฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อมีหลุมพรางอะไรกันแน่ ทำไมจึงบีบคั้นให้บรรดาพาร์ทเนอร์ถึงขั้นบ้านแตกสาแหรกขาด หรือเดินมาถึงทางตันจนถึงขั้นเลือกคิดสั้นจบชีวิตตัวเองลง ประการแรกที่ต้องเอ่ยถึงก็คือ การเปิดร้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในฐานะลูกค้า ร้านสะดวกซื้อที่เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นสิ่งที่สะดวกสบายมากจริงๆ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆ อย่างโตเกียวหรือโอซาก้า ซึ่งจังหวะการใช้ชีวิตค่อนข้างรีบเร่ง การกินอาหารของบรรดาพนักงานออฟฟิศส่วนใหญ่ จึงต้องพึ่งพาร้านสะดวกซื้อเป็นหลัก ไม่ว่าเวลาไหนก็สามารถเข้าไปซื้อหาอาหารได้ตลอด ซึ่งสำหรับพนักงานออฟฟิศแล้ว มันสะดวกสบายมากจริงๆ ส่วนในพื้นที่ค่อนข้างห่างไกล ร้านสะดวกซื้อที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ทำให้รู้สึกอุ่นใจในความปลอดภัย
遅い時間帯とかだったらね、この辺の店ってそう開いてるところとかがないんで、く暗かったりするから、はい、あったら違いますよね。
แต่ถ้าเจ้าของร้านแฟรนไชส์รู้สึกว่ากิจการในช่วงกลางคืนไม่ค่อยดี และไม่สามารถหาคนมาเข้ากะได้ จะขอปิดร้านเร็วหน่อยได้หรือเปล่า คำตอบคือ ไม่ได้ค่ะ เพราะหนึ่งในเงื่อนไขของแฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อ คือต้องเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าหากร่นระยะเวลาทำการ เท่ากับฝ่าฝืนสัญญา ในกรณีความผิดสถานเบา ก็อาจจะถูกปรับ แต่ถ้าสถานหนักก็อาจจะมีการยกเลิกสัญญา คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องนะ ตอนกลางคืนค้าขายไม่ดี ปิดร้านเร็วหน่อย ไม่ถือว่าเป็นการช่วยประหยัดต้นทุนหรอกหรอ ใช่ค่ะ ช่วยประหยัดต้นทุน ทั้งค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส และค่าแรง แต่ต้นทุนเหล่านี้ล้วนเป็นภาระของพาร์ทเนอร์ แต่เพียงผู้เดียว ทำให้สำนักงานใหญ่ไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้สักเท่าไหร่ จนบีบคั้นให้พาร์ทเนอร์หลายคนต้องเดินมาถึงทางตัน ยกตัวอย่างเช่น ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบแปด เกิดพายุหิมะขึ้น ในจังหวัดฟุกุอิประเทศญี่ปุ่น สองสามีภรรยาเจ้าของแฟรนไชส์ เซเว่น อีเลฟเว่น คู่หนึ่ง คิดว่าหิมะตกหนักแบบนี้ย่อมไม่มีลูกค้าอย่างแน่นอน จึงได้ติดต่อไปยังสำนักงานใหญ่ เพื่อขออนุญาตปิดทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทว่าพวกเขากลับไม่ได้รับการอนุญาตแต่อย่างใด แถมสำนักงานใหญ่ยังบอกว่าเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าที่อาจจะเดินทางมาร้านสะดวกซื้อ พาร์ทเนอร์ร้านแฟรนไชส์จึงต้องออกไปตักหิมะที่กองท่วมอยู่ใกล้ๆร้าน ผลปรากฏว่าผู้เป็นภรรยาทำงานต่อเนื่องจนเป็นลมหมดสติ ถึงขั้นต้องเรียกรถฉุกเฉิน พาไปส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ส่วนผู้เป็นสามีจำเป็นต้องเฝ้าร้านตามลำพังต่อไป ไม่เพียงไม่สามารถพาภรรยาไปโรงพยาบาลได้ด้วยตัวเอง แต่เพราะหาคนมาเข้ากะแทนไม่ได้ เขาจึงต้องทำงานต่อเนื่องนานถึง ห้าสิบ ชั่วโมงอีกด้วย เช่นเดียวกับกรณีของมัตสึโมโตะ ซาเนโตชิ ที่เปิดร้านแฟรนไชส์ เซเว่น อีเลฟเว่น เหมือนกัน โดยเขาและภรรยาเป็นเจ้าของสาขาแห่งหนึ่ง ในฮิงาชิโอซาก้า ทั้งสองเห็นพ้องกันว่าเพื่อประหยัดต้นทุน มัตสึโมโตะกับภรรยาจึงต้องสลับกันเข้ากะคนละ สิบสอง ชั่วโมง แม้ภายหลังภรรยาของเขาจะตรวจพบว่าเป็นมะเร็งตับอ่อน แต่เธอก็ยังต้องรักษาตัวไปพลาง และช่วยงานที่ร้านไปพลาง จนกระทั่งหนึ่งเดือนครึ่งก่อนจากโลกนี้ไป เธอยังคงทำงานไม่ได้หยุด จนกระทั่งในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบแปด หลังจากภรรยาจากไปแล้ว มัตสึโมโตะจึงต้องดูแลร้านทั้งหมดตามลำพัง ภายหลังแม้เขาจะพยายามหาลูกน้องมาช่วย แต่ทุกคนก็มักจะลาออกภายในระยะเวลาอันสั้น ต่อให้ขึ้นค่าแรงมากแค่ไหน ก็ยังรั้งไว้ไม่ได้อยู่ดี ทั้งจัดของ เติมสินค้า คิดเงิน ทุกอย่างล้วนต้องทำเองทั้งหมด ถึงขั้นเคยวิ่งวุ่นระหว่างห้องเก็บของกับเคาน์เตอร์คิดเงินเลยทีเดียว บางครั้งก็ต้องยืนตั้งแต่ตีห้าไปจนถึงกลางดึกเวลาตีสอง ทำงานต่อเนื่องนาน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง ไม่ต้องพูดถึงคุณลุงวัย ห้าสิบเจ็ด ปีอย่างมัตสึโมโตะ แม้กระทั่งหนุ่มสาวทั่วไปก็คงไม่มีทางรับสภาพการทำงานแบบนี้ได้ แต่มัตสึโมโตะกลับสามารถฝืนทำต่อเนื่องได้ถึง แปด เดือน และตลอดระยะเวลาดังกล่าว เขาก็ได้พักเพียงแค่ สาม วันเท่านั้น ซึ่งในช่วงเวลานั้น มัตสึโมโตะพยายามยื่นเรื่องไปยังสำนักงานใหญ่หลายต่อหลายครั้ง เพื่อชี้แจงว่าเขาอยู่ในช่วงขาดแคลนพนักงาน จึงจะขอร่นระยะเวลาเปิดให้บริการ แต่กลับถูกปฏิเสธทุกครั้ง ดังนั้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมา เขาจึงตัดสินใจเอาเองว่าจะเปิดร้านตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึงตีหนึ่งเท่านั้น ผลปรากฏว่าสำนักงานใหญ่ได้สั่งปรับมัตสึโมโตะเป็นเงิน สิบเจ็ด ล้านเยน หรือประมาณ สี่ล้านห้าแสนบาท ด้วยเหตุผลว่าเขาฝ่าฝืนสัญญา
一国一城の主って言われてるけども、休む権限もなければ時短する権限もなければ何もないっちゅうこと。
จนกระทั่งปลายปี สองพันสิบเก้า สำนักงานใหญ่จึงอ้างว่าได้รับคำร้องเรียนจากลูกค้าจำนวนมาก ว่าลุงมัตสึโมโตะให้บริการไม่ดี จึงบอกเลิกสัญญาและไม่ส่งของให้เขาอีกต่อไป พร้อมทั้งสั่งให้มัตสึโมโตะรื้อถอนร้านออกทันที แม้ภายในร้านจะไม่มีสินค้าให้ขายอีกต่อไป แต่เขาก็ยังยืนกรานไม่ยอมไปไหน จนสำนักงานใหญ่ต้องทำกำแพงล้อมร้านของมัตสึโมโตะเอาไว้ และมาตั้งร้านชั่วคราว ไว้บริเวณหน้าร้านของเขา แม้ภายหลังศาลจะตัดสินให้มัตสึโมโตะแพ้คดี ต้องรื้อถอนร้านออก แต่เหตุการณ์นี้ก็ทำให้สังคมหันมาจับตามองได้สำเร็จ ปัจจุบันนับวันร้านสะดวกซื้อในญี่ปุ่นก็ยิ่งเริ่มลดเวลาเปิดให้บริการลง ทว่านอกจากเวลาเปิดทำการแล้ว วิธีการออเดอร์สินค้าของร้านแฟรนไชส์ก็ยิ่งไม่สมเหตุสมผลอีกด้วย โดยทั่วไปสำนักงานใหญ่จะวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมด เพื่อตัดสินว่าแต่ละร้านควรออเดอร์สินค้าประเภทไหนจำนวนเท่าไหร่ ถ้าสั่งให้ออเดอร์เบียร์หนึ่งร้อยกระป๋อง คุณก็ต้องออเดอร์เบียร์หนึ่งร้อยกระป๋อง ถ้าสั่งให้ออเดอร์ข้าวกล่องสองร้อยกล่อง คุณก็ต้องออเดอร์ข้าวกล่องสองร้อยกล่อง แม้วันนี้จะสั่งให้คุณออเดอร์ต้มยำมาขายในอเมริกา ซึ่งย่อมไม่มีคนซื้อกิน แต่คุณก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธอยู่ดี สำหรับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ยารักษาโรค หรือพวกอุปกรณ์คุมกำเนิด ซึ่งเป็นสินค้าที่มีอายุการจัดเก็บค่อนข้างนาน ย่อมไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ถ้าเป็นข้าวกล่องหรือนมสด ซึ่งมีอายุการจัดเก็บค่อนข้างสั้น เมื่อหมดอายุ ทางร้านก็ต้องทิ้งพวกมันทั้งหมด ดังนั้นเพื่อลดการสิ้นเปลือง เจ้าของร้านแฟรนไชส์ไม่น้อย จึงต้องยอมกินสินค้าที่หมดอายุ หรือใกล้จะหมดอายุแต่ยังขายไม่ออกเอง ถ้ายังเหลือก็ต้องแบ่งไปให้ครอบครัวหรือญาติพี่น้องคนอื่นๆ เช่นเจ้าของร้านแฟรนไชส์ เซเว่น อีเลฟเว่น คนหนึ่งในอเมริกา ซึ่งไม่พอใจสำนักงานใหญ่ที่สั่งให้เขาออเดอร์พิซซ่ากะปิไก่ ซึ่งขายอย่างไรก็ขายไม่ออก จึงตัดสินใจบอกเลิกสัญญา และกลับมาเปิดร้าน หกหนึ่งสอง ใกล้ๆกับ เซเว่น อีเลฟเว่น แทน ถึงตอนนี้คุณอาจจะบอกว่า ถ้าอย่างนั้นฉันจัดโปรลดราคาเพื่อขายสินค้าใกล้หมดอายุ เหมือนที่พวกซูเปอร์มาร์เก็ตทำได้ไหม น่าจะช่วยชดเชยได้ไม่มากก็น้อย แต่ขอโทษนะคะ ถ้าหากคุณเป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อแฟรนไชส์ คุณไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งการตั้งราคาสินค้าด้วยตัวเอง แม้ในสัญญาจะระบุว่า เจ้าของร้านสะดวกซื้อแฟรนไชส์มีสิทธิ์ตัดสินใจราคาซื้อขายเองได้ แต่ถ้าหากคุณออเดอร์สินค้าไม่มากพอ หรือลดราคาตามอำเภอใจเมื่อไหร่ คนของบริษัทก็จะโผล่หน้ามา สั่งห้ามไม่ให้คุณทำอย่างนั้นทันที ถ้าหากคุณยังยืนกรานจะลดราคา สำนักงานใหญ่ก็จะใช้ทุกวิถีทาง เพื่อบีบบังคับให้คุณทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการ
まあ、こうそういうことしたらオーナーさんに店はお任せし、えー、できないことになるかもしれませんよとか、まあ、そういった感じであの圧力は受けてました。
ถ้าอย่างนั้นก็สงสัยอีกว่าทำไมสำนักงานใหญ่ต้องพยายามใช้ทุกวิถีทาง เพื่อไม่ให้คุณลดราคาสินค้า ตรงนี้ต้องขออธิบายวิธีดำเนินกิจการของร้านค้าแฟรนไชส์หน่อยนะคะ ยกตัวอย่างร้านแฟรนไชส์ออเดอร์ข้าวกล่องมา สิบ กล่อง ต้นทุนของแต่ละกล่องคือ สามร้อย บาท จากนั้นก็ขายออกไปในราคากล่องละ ห้าร้อย บาท ถ้าหากขายได้ เจ็ด กล่อง จะได้กำไร หนึ่งพันสี่ร้อย บาท หลังจากแบ่งกำไรครึ่งหนึ่งกับสำนักงานใหญ่ โดยทั่วไปทั้งสองก็ต้องแบ่งกันฝ่ายละ เจ็ดร้อย บาท แต่เพราะมีอีก สาม กล่องที่ยังขายไม่หมด ร้านแฟรนไชส์จึงต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ไป ดังนั้นในความเป็นจริงแล้วก็เท่ากับร้านแฟรนไชส์ยังขาดทุนอยู่อีก สองร้อย บาท แต่ถ้าทางร้านลดราคา ข้าวกล่องที่ขายไม่ออกให้เหลือครึ่งหนึ่ง เป็นกล่องละ สองร้อยห้าสิบ บาท เนื่องจากมีจำนวน สาม กล่อง ขายขาดทุนกล่องละ ห้าสิบ บาท กำไรทั้งหมดก็จะเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เมื่อนำมาแบ่งกัน เดิมเจ้าของร้านแฟรนไชส์จะขาดทุน สองร้อย บาท ก็จะกลายเป็นมีกำไร หกร้อยยี่สิบห้า บาทแทน ทว่าทางด้านสำนักงานใหญ่ก็จะได้เงินน้อยลง เจ็ดสิบห้า บาท ดังนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม บริษัทจึงบีบให้ร้านแฟรนไชส์ทิ้งข้าวกล่องที่ขายไม่ออกไปซะ โดยที่ไม่ยอมให้พวกเขาลดราคา
この間、ガツンと入れろって言ってにじゅっこ入れた分、いっこも売れへんかったよっていうふうに言ったら、え、全部ですか？にじゅっこ全部ですか？すごいですね。わはははは言われて、やっぱカチンとはきましたよね。
ตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นการจัดโปรโมชั่นลดราคาสินค้าในร้านสะดวกซื้อบ้าง แต่ทั้งหมดก็เกิดขึ้นได้เพราะความพยายามของร้านค้าแฟรนไชส์ที่ร้องเรียนต่อสำนักงานใหญ่ ถึงขั้นยอมเข้าไปต่อสู้ในชั้นศาลจนได้สิ่งเหล่านี้มา เอาละค่ะ ถ้าหากคุณสามารถผ่านด่านเปิดร้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กับการบีบสั่งออเดอร์สินค้าเข้า และไม่สามารถลดราคาได้ตามอำเภอใจมาแล้ว นับวันยอดขายของร้านก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ถึงตอนนี้คุณก็อย่าเพิ่งดีใจไปค่ะ เพราะเมื่อคนของสำนักงานใหญ่เห็นว่ากิจการของคุณไปได้ดีขนาดนี้ ก็เป็นไปได้สูงว่าพวกเขาจะมาเปิดสาขาใกล้ๆกับร้านของคุณเพิ่ม ซึ่งร้านใหม่ดังกล่าว ก็อาจจะเป็นร้านแฟรนไชส์เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นสาขาของบริษัทโดยตรง โดยถ้าหากเป็นร้านแฟรนไชส์แม้คุณจะมีสิทธิพิเศษได้ซื้อร้านนี้ก่อน แต่เพราะต้องทุ่มเงินลงทุนอีกก้อน เพื่อซื้อแฟรนไชส์สาขานี้เพิ่ม ทำให้หลายคนต้องก้มหัวยอมแพ้เพราะไม่มีเงิน สุดท้ายร้านของคุณก็ต้องไปแข่งขันกับแฟรนไชส์สาขาใหม่ ที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ มีร้านแฟรนไชส์ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่เดิมทีกิจการไม่เลว ต่อมาสำนักงานใหญ่ก็มาเปิดสาขาใกล้เคียงกับร้านของเขาถึง เก้า ร้าน ทั้งถูกบีบให้เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกบังคับให้ออเดอร์สินค้า ต้องกินอาหารและข้าวกล่องที่ขายไม่ออก และลดราคาก็ถูกสำนักงานใหญ่สั่งห้าม พอกิจการไปได้ดี ก็มีสาขาอื่นเข้ามาแข่ง ถ้าอยากบอกเลิกสัญญาก่อนกำหนด ก็ต้องจ่ายค่าเสียหายก้อนโต สุดท้าย แฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อจำนวนมาก จึงถูกบีบคั้นให้มาถึงทางตัน ต้องขายทรัพย์สินที่เหลือเพื่อมารักษาธุรกิจ ถึงขั้นที่มีเจ้าของแฟรนไชส์บางคน เลือกจบชีวิตตัวเองเลยก็มี แม้เงินเดือนของคนที่ทำงานร้านสะดวกซื้อจะไม่ได้สูงมาก และเวลาทำงานก็ยาวนาน บางครั้งก็ต้องอดทนกับลูกค้านิสัยเสีย ดังนั้นเมื่อไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ ก็ขอให้เห็นอกเห็นใจพนักงานกันหน่อยนะคะ ไม่แน่ว่าพวกเขาอาจจะเป็นเจ้าของร้านแฟรนไชส์ก็ได้ และความสะดวกสบายของคุณแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยของพวกเขา ถ้าหากคุณกำลังคิดจะเปิดแฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อ เพื่อสานฝันการทำธุรกิจของตัวเอง ดิฉันก็ขอเตือนเอาไว้เลยว่า ลองคิดทบทวนดูอีกครั้งดีกว่า เอาละค่ะ ทั้งหมดคือเรื่องราวของเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันเยอะๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ